เมฆ เอาไป ว่าใครเอาขยะมาทิ้งอ่ะ ทุ่งนา เมฆ นาแถวนี้ตรงนี้ยังไม่มีรวงเลยนะข้าวยังไม่มีรวงเลยนะ แต่ตรงนี้เกี่ยวแล้ว เนี่ยตรงนี้เกี่ยวแล้วนี่เพิ่งเกี่ยวเมื่อวานนี้โอ้ แถวนี้ก็ทำนาไม่รู้กี่ครั้ง นี่ก็ปลูกมัน ทั้งทำนาทั้งปลูกมัน เล่นโทรศัพท์นะ นี่ก็ ทางรถไฟจ้า เอาไปเอา ถ่ายมันด้วยซูมมันด้วยเด้อ ดูหมาบ้านนี้แอบดูหมาบ้านนี้แอบดูเรา
ไม่เป็นไร มันไม่ขี้หรอก
เอาไว้มันไม่เห่านะเนี่ยส่งมันดิส่ง
แอบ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 
ซูมด้วย เห็น นี่
<laughs> ตรงไปก็ได้ตรงไปก็ได้ ทุกวันเซอร์ไพรส์เดินไปนั่นแหละครับตรงไปนั่นแหละครับ ทำเสียงนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ จะ ข้างในก็ได้ ดีละ มันชอบเดินเซไปเซมา เอ้ยถ้ามันขี้เดี๋ยว
เออ ติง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 ไปเดินออกกำลังกายไป
มันขี้ที่ปล่อยเลย
โอ้ไม่ได้งานในเครือมีขายบาสด้วยโอ้แต่แพง ลูกละ600 700เดินสองรอบเลยลูกชิ้นเดินสองรอบเลยเร็ว พาออกมาเล่นแล้วก็รีบเดิน นี่มังนี้ ชิ้นนี่มังนี้
เอ็น
ไปนู้น
มานี่นะ
ไป วิ่งแข่งกันหมากับคนหมากับหมู เร็ว
ต้องวิ่งแข่งกันกลับบ้าน
รถเหยียบมันตายพอดี
เนี่ยตอนเด็กเคยเล่น
ขาไปโดนอะไรมาพะเนี่ย
ชอบเล่น ตอนเด็กไม่ต้องสนหรอกครับตอนเด็ก
ไม่ต้องสน
เคยชอบเล่นต้นนี้มากเลยอะค่ะที่พอเวลาโดนแล้วมันจะหุบ ชอบเล่นมาก
กระลำประพฤก ตอนเย็นหรือเปล่า อยากออกมาเที่ยวก็เดินสิ ใบไม้เต็มเลย หาอะไรผาย เดินไปหาเจ้าของก็ไม่มีใครสนใจก็เดินไปหา ถ้าไม่มีใครสนใจก็เดินไปหาเขาเอง <laughs> ชิ้น มาทางนี้เร็ว จะได้กลับเร็ว หาอะไรไผ่ ไปไปไป
นี่หรือเปล่า
ชิ้นมานี่ เดินอ้อมไปทางนี้ก็จะได้กลับบ้านเร็ว อู้หาว มา
มา
แอะแอะแอะไปแล้วใหญ่ไปแล้ว
ชิมไปแล้ว
มันต้องรอให้คนไป
โอ้ ตอนเด็กๆจะชอบเล่นไฟไม้พวกนี้มากเลย
ชิ้นปะ เขาไม่เอาไม้กวาดมากวาด มาไปแล้วนะไป
เจน เจน เจน
ยัง
เจนอ้าว
ไปแล้วไป
ไปแล้ว
ไพ่ซูมเหรอเนี่ย
ใช่ครับ มาแล้วชิมาแล้ว
มีอะไรจะเล่นนะ หมากับหมู หมูกับหมา ชิ้นไปแล้วพระ
เจน
ทำอะไร
เจน เจน
ไม่มีปฏิกิริยาอะไร ไปยายไปแล้ว
ไปละไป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 
ไปตรงนี้จะไปไหนอีกอะเดินไปทำอะไรย้อนหลัง
ไม่คิดว่าจะ นี่ไปแล้ว ไปแล้ว
ถ้าไปถนนนู้นต้องจูงนะพายรถมาพอดีหนู
นู่นอ่ะเต็มเลย
มีสระน้ำด้วยนะตรงนี้
แต่เนี้ยมันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
ฮะ สระเขาไม่ได้เปิด
แกงชิ้นอีก
โอ้ไฟมันเขาแกงด้วย
นี่ไปนี่นะ เจน เจน
ไปมา
มานี่นะ มา
ว่าใครเอาขยะมาทิ้งหมาคาบบ้าง ไป
นี่มานี่เลย มานี่เลย
ออกกำลังกายเหรอเอาไปปั่น50เนี่ยตัวนี้ เอาไม่ใส่ถังขยะ 50 100ก็ได้ รถไข่ เขาเปิดไหมนี่ โอ้มันก็เปิดอยู่นี่ไพ่ เปิดอยู่นะแต่ไม่มีใครเล่น สระหมู่บ้าน ไหนอะลูกชิ้นอยู่ไหน อันนี้ซูมหรือเปล่า อันนี้ซูมหรือเปล่า
ไม่ซูมแค่นิดเดียวค่ะ
แสงปกติไหมเนี่ย ทำไมแสงกับอันนี้มันอยู่อันเดียวกัน
ปกติ เนี่ยปกติครับ
ป้าเหนื่อยแล้วไม่ใช่เหรอพายลูกชิ้นเหนื่อยแล้วพาย ไป ลูกชิ้นเหนื่อยแล้ว
สลับกันชิ้นกับ
ชิ้นเป็นพายพายเป็นชิ้น
ปะชิ้นปะ ชิ้นปะชิ้น
ไป
จับมา
ไปหาเซอร์ไพรส์ไปแล้วนะยายไปแล้วนะ ไปไหนออกถนนรถ ไป นู่นหา จุงเชือกนะพายเดี๋ยวรถ พายจุงเชือก เห็นไหมบอกแล้วอยากออกมาเดินเล่น โอ้ไม่สนใจพาย
ต้องดู
ลีลาดีนะ กลับบ้านซะเลย อ้าวพายแสงกับไอ้ปูมซูมมันอันเดียวกันเหรอ
ใช่ครับอันเดียวกันครับแต่ถ้ากด นู่นนี่นั่นมันก็จะแตกต่างกัน
ทีมก็เป็นแสงนะบางทีก็มืดบางทีก็ เอออย่าลากอย่างนั้น เดี๋ยวไปถึงตรงนู้นซอยตรงนู้นปล่อยเลย
เดี๋ยวมันก็เห่ารู้
หืม
เดี๋ยวมันก็เห่า
โซเฟียเหรอ โซฟามาแล้วโซเฟีย โซฟามาแล้วโซเฟีย ไป พาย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 นู่นน่ะรถนะ ไปวิ่งแข่งกันเร็ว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  เร็วเร็วหมากับคนใครจะถึงบ้านก่อนกัน
แล้วว่า
จีนจีน
ข้ามนะข้ามนะชี
มาเร็วเร็วไปเร็ว
ป้าพี่ตา
ไปไปเร็ว โอ้ยมะนาว ดูมะนาว โอ้ ดก ดกออกมานอกนี่ เสียงหมาเห่าบ้านนี้หมาเห่าดิ อันนี้ไม่เห่าเนาะ พายเนี่ยน่ะสีขาวเนี่ย อันนี้ อยู่อย่างนี้แหละเห่าดีเนาะ ไผ่อย่าไปใกล้มันเนี่ยกัดนะ โอ้เล่นกับใครมันเล่นเล่นกับหมา นี่ก็ไม่เห่าเหมือนลูกชิ้นเลย ลูกชิ้นเข้าบ้านไหมได้ไหม ไปสิเข้าไปสิโอ้ยายปิด <laughs> เอาอีกแล้วโอ้ ตลอดทาง เข้าไม่ได้อีก ก็บีบกันทำไมเนาะ นี่คนช่วยตัดคลิปค่ะ กูจะตัดได้แต่ละคลิปตีกันทุกคลิป หน้าที่เขา ยายก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกก็มีคนนี้แหละนี่ที่ช่วยทำให้คนนี้เลย ชื่อช่องก็เป็นชื่อคนนี้แหละแต่เขาไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ
ไม่ค่อยเนาะ
ไม่ค่อยเลย
นั่นแหละดีละ
ลูกชิ้นลูกชิ้นไปแอบทำไมอยู่เนี่ย
ต้องรอ
ฉันนับเป็นกิโลมาฝาก อยากให้เธอได้ยิ้ม แอบอยู่ตรงนี้แหละอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ตลอดเวลาเนี่ยขนมก็กินไปแล้วนะลูกชิ้น
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ